สำรวจสวนแตงโมยามเย็นครับผม สุกทันปีใหม่บ่น้อ ทำอัพกับซอนยาพัดครับ ปลูกวันที่ 26 ตุลาครับ หยอดเม็ด ใหญ่ช้า มันก็เลยติดหน่วยช้าครับ เพิ่งติดหน่วย บ่น่าจะทัน น่าจะหลังปีใหม่ เพราะว่าดินมันแห้ง มันบ่ค่อยงามครับ เพิ่งมาต่อสายน้ำหยดให้ หน่วยก็บ่ทันใหญ่ ส่ำกำปั้น ใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึง ทำอัพ ซอนยา หน่วยบ่ใหญ่ดอกครับ ป่านี่ เชื้อราใบกรอบก็เริ่มมา ใส่ละหน่วยแตงโม คือห่างแท้ โอ้ย ย่างยาก กะว่าสิปลูกใส่ปีใหม่ บ่ทันครับ มื้อนี้วันที่ 17 เหลือเวลาอีก 13 14 มื้อ เกือบทัน รุ่นนี้น่าจะทันอยู่ครับ แต่รุ่นติดลูกกลางร่องนี่ น่าจะบ่ทัน อาจจะวันที่ 4 ที่ 5 รุ่นนี้น่าจะทัน นี่ ทัน ทัน แบบนี้ทัน นี่ ทันปีใหม่ ทันอยู่แต่บ่หลายครับ หาเล็มเอา พอได้ขาย ใส่ปีใหม่ นี่ครับ หน่วยที่ต้องการคืออยากให้มันติดมาพี้ละ ติดลูกไกลๆ ร่องกลางพี้ละ นี่คือลูกที่ต้องการ ซุมติดใกล้ก็หลาย บ่มีเวลา บ่มีเวลาคัด คาแต่ไปขายข้าวโพด แบบนี้บ่ได้คัดออก เอาไว้ก็บ่ได้กินดอกแนวนี้ อีกแปลงหนึ่งครับ น้ำหยด แตงโมน้ำหยด แต่บ่ได้คลุมผ้าครับ แปลงข้างๆ กันก็เป็นข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวหลังนา แตงโมหลังนา น้ำขังบ่แม่นฝนตกเด้อครับ เปิดน้ำไว้ลืมปิด 24 ชั่วโมงเต็มๆ เพิ่งรดแหน่ โอ้ย ร่องนี้ก็จะเป็นฟักทอง ปลูกเสริมด้วยข้าวโพดครับ จักจะผ่านบ่ดอก ฟักทองผมเฮ็ดแล้วบ่ค่อยผ่าน เลยลองปลูกเบิ่งสองร่อง จักสิได้หน่วยบ่ ฟักทองไข่ ประมาณ 100 ต้น สองแถว งามแหน่บ่งามแหน่ครับ ปลูกใกล้แปลงแตงโมพร้อม สิรอดเพลี้ยไฟบ่ หญ้าก็หลายครับ <laughs> ถ้าบ่รอดเพลี้ยไฟก็ อย่างน้อยๆ ก็มีข้าวโพดกินครับ สายน้ำตัวนี้ <laughs> บางต้นก็งาม บางต้นก็เรียบร้อย แม่นอิหยังกิน หนอนบ่ หนอนหรือเพลี้ยไฟ เป็นไวรัสแล้วนี่ อู้ เพลี้ยไฟ สิเหลือรอดจักต้นน้อ บักอึ ฟักทองไข่ รอดให้บ่น้อ บ่เป็นตารอดแท้พี่น้องเอ้ย หม่องนี้ก็จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นครับ สามแถว มันหวานญี่ปุ่น คุริ โคกาเนะ กำลังงามครับ สวนซัมเมอร์ปีครับแปลงนี้ ข้าวโพด แตงโม ฟักทอง มันหวานญี่ปุ่น นี่ก็ข้าวโพด ข้าวโพด ปลูกไปเรื่อยๆ ครับ สวนซัมเมอร์ปี โน่นๆ เขียวๆ ไกลๆ พุ้นก็ข้าวโพด กำลังขายตอนนี้ครับ กำลังงาม น่าจะขยายพันธุ์ได้แล้วนี่ เดี๋ยวสิเอาไปปลูกขยายพันธุ์อีกจักแถว หญ้าก็หลายครับ ปล่อยเลย ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น <laughs> ให้มันฮกไปนำกันนี่ล่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียว ตัวนี้ใหญ่กว่าเขาแหน่ครับ เพราะว่าเพาะถาดก่อนเขา เอามาปลูก ปลูกก่อน หยอดเม็ดก่อนเขาประมาณ 8-9 มื้อครับ ถ้าต้นแบบนี้ผ่าน งาม ต้นใหญ่ต้นอวบ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้พาเบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ